รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย 168 ร่วมกับ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip ผมมาเปิดรายการท่ามกลางธรรมชาติวิวยิ่งกว่าหลักล้านอีกเพราะว่านี่อยู่ในทุ่งนา วันนี้ผมจะพามาท่องเที่ยวที่แหล่งชุมชนนววิถีอำเภอสองพี่น้องหมู่บ้านแม่พระประจักษ์ท่านผู้ชมคงเห็นข้างหลังเราไฮไลท์อยู่ที่นี่ที่นี่เนี่ยยังมีของดีสร้างรายได้และเม็ดเงินให้กับคนในชุมชนสินค้าของที่นี่เนี่ยก็ส่งขายไปทั่วประเทศอยากรู้ว่าเป็นสินค้าประเภทไหนติดตามชมในรายการคู่ท่องเที่ยวในสัปดาห์นี้เจาะลึกเลยนะถึงแหล่งที่มาเผื่อใครชมแล้วอยากได้สินค้าประเภทนี้มาซื้อถึงที่เลยราคาถูกแน่นอนเช่นเคยครับผมก็มาพร้อมกับ Isuzu Mu X โดดเด่นกับความเป็นคุณที่แตกต่างกับอีภาพลักษณ์หรูไปไหนมาไหนผมเจอแต่ buddy คู่กายคู่ใจผมครับ Isuzu D-Max เพราะว่า Isuzu นั้นเป็นคุณภาพที่ครองใจคนไทยมานานแสนนานคิดจะดื่มน้ำครั้งใดคิดถึงน้ำดื่มคริสตัลต้องขอบคุณนะครับร้านเครื่องดื่มตาช้างนะครับอยู่กับคุณทุกห้วงเวลาใครที่มีสุนัขตัวโปรดก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานคิดถึงดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขไปพบในช่วงแรกครับช่วงสวัสดีประเทศไทยครับ ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง
ไฮไลท์ก็คือหอชมทุ่งค่ะ ซึ่งสูง 20 กว่าเมตร ถ้าคนไปขึ้นถึงชั้นบนสามารถมองได้ 360 องศา
ช่วงนี้ช่วงสวัสดีประเทศไทยพามาเที่ยวที่นี่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ในหมู่บ้านแม่พระประจักษ์เป็นชุมชนชาวยวนวันนี้พี่แก้วเนี่ยจะพาผมไปชมนววิถีโดยภูมิปัญญาของชาวบ้าน ชาวยวนเนี่ยแหละที่สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับไม่มีอยู่ในหมู่บ้านเลยขายส่งออกไปหมดเดี๋ยวดูที่ว่าเป็นอะไรตอนนี้เนี่ยผมอยู่ตรงส่วนไหนของหมู่บ้านแห่งนี้ครับ
หอชมทุ่งตำบลต้นตาลนะคะ บ้านแม่พระประจักษ์ไฮไลท์ก็คือหอชมทุ่งค่ะ ซึ่งสูง 20 กว่าเมตร ถ้าคนไปขึ้นถึงชั้นบนสามารถมองได้ 360 องศา เห็นทุ่งนาเขียวขจีนะ
ไฮไลท์คือการมาถ่ายรูปที่หอชมทุ่งมาเซลฟี่มาถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศแบบสวยๆธรรมชาติกดชัตเตอร์รัวๆนะ พบกันในช่วงหน้ามีทำกล้วยบวชชีมาเลี้ยงด้วยพักสักครู่ฮะ ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการอายุคุณย่าอะไรฮะ
95 ค่ะ
95คุณยายแข็งแรงมากเลยอ่ะคุณยายเนี่ยเป็นรุ่นที่2คุณพี่แก้วรุ่นที่3ชมครับมาถึงนี่พี่เขาเลี้ยงกล้วยบดชีแม่เป็นของชอบอาหารไทยพบกันในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยพี่แก้วเนี่ยพามาที่กลุ่มเปลญวนบ้านแม่พระประจักษ์ข้างหลังผมนี่ก็คืออาหารพื้นบ้านของชาวยวนเขาบอกชาติพันธุ์ยวนในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดเลย
เราอพยพจากยวนสามเสนมาฝ่ายสายน้ำทั้งนั้นจะเป็นของเราสองพี่น้องบ้านยวนเจ้าเจ็ดแล้วก็อยุธยาเกาะใหญ่จะมาอยู่6ชุมชนที่นี่อุดมสมบูรณ์ด้วยว่า
หรือว่ายังไง
มาหาปลากินกันได้แล้วปลูกผักปลูกพืชผัก
ป ลูกข้าว ตอนนี้ผมอยู่ที่กลุ่มเปลญวน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเปลญวนของเราอะโดดเด่นยังไง
ไปติดตามชมว่าตอนนี้ว่าเปลญวนของแม่พระประจักษ์ทำไมถึงมีคุณภาพแล้วทำไมถึงขายดิบขายดี
ห้องสานเปค่ะห้องทำกิจกรรมร่วมกันอันนี้เป็นเชือกไว้สำหรับสานเปญวนนะคะจะรู้ว่าเหนียวไม่เหนียวลองดึงสิคะว่าขาดไหม
อ๋อ
พอเราทำเราใช้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ
อ๋อ
2 อัน มันถึงจะมีความทน
เชือกที่เกิดจากอะไรทำจากอะไร
เป็นด้ายฝ้ายผสมโพลีค่ะ
ฝ้ายผสมกับโพลีเอสเตอร์เช่นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะเปเราทำไมจะแตกต่างกับที่อื่นก็คือเปเราเป็นคนยวนนี่คือสานค่ะเป็นงานสาน
หมู่บ้านแม่พระประจักษ์ขึ้นชื่อในเรื่องของเปลญวน หนึ่งผืนเนี่ยใช้เวลาในการถักเนี่ยนานขนาดไหน
ถ้าหนึ่งคนก็จะประมาณ5 วันนะคะสำหรับผืนใหญ่ๆนะถ้าผืนพิเศษก็คือเหมือนคนบางทีลูกค้าเขาไซส์ฝรั่งอะค่ะจะเอาไม้ถึงไม้เกินกว่า2 เมตร
ความกว้างของเขามาฮะความกว้าง
ความกว้างคือจะบังคับด้วยไม้1 เมตรแต่บางคนถ้าจะเอาไซส์กว้างกว่านี้ก็เมตร50เมตร20ได้ค่ะ
ส่วนราคาเท่าไหร่ถ้าอย่างนี้
เริ่มที่ 1,500 ถึง 5,000 ค่ะ
5,000 นี่มันพิเศษยังไง
ลายจะเนียนขึ้นถี่ขึ้นลายจะไม่มีช่องอย่างนี้ลายจะละเอียด
อันนี้เป็นเปลสำหรับนอนได้แล้ว
ด้วย ภูมิปัญญาของชุมชนนะคะทำมาเกินกว่า100 ปี
100 ปีเลยเหรอ
ค่ะแต่ตัวเราเองก็เป็นรุ่นที่3แล้วนะคะ
อ๋อตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณตาคุณยาย
รุ่นยายจะเป็นผักตบชวารุ่นแม่จะเป็นด้ายทอผ้าแม่ก็จึงเปลี่ยนจาก ผักตบชวามาเป็นด้ายทอผ้าพอมารุ่นเรารุ่นที่3เราก็รวมคนในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะเอามาทำเปลญวนก็พัฒนาจากรูปแบบเปลโบราณก็คือตอนนี้ก็มีหลายรูปแบบ
ที่คุณยายเขาถักอยู่นั่นน่ะเป็นผักตบชวาเลยเปลี่ยนจากวัชพืชที่อยู่ในแม่น้ำให้มาเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ได้เป็นเม็ดเงินได้โดยการนำของนายก
นายกตำบลต้นตาลนะคะด้วยแนวคิดค่ะว่าเราจะกำจัดผักตบชวาโดยให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นก็โดยที่ว่าให้คนตัดผักตบชวามาแล้วก็ให้เรามาสานเปญวนเพราะกลุ่มเราทำเปญวนอยู่แล้วถ้าเราสานเปญวนแล้วเราจะเอามาผสมผสาน
กับโพลีเอสเตอร์กับได้
กับโพลีเอสเตอร์ค่ะมันจะได้เป็นเหมือน มีความทนทาน
สวัสดีครับมันแขวง เป็นภาษายวนนะท่านผู้ชมมันแขวงแปลว่าสวัสดีอายุคุณย่าอะไรฮะ
95ค่ะ
95คุณยายแข็งแรงมากเลยอ่ะ คุณยายเนี่ยเป็นรุ่นที่2คุณพี่แก้วรุ่นที่3นี่ยังมีเปอีกเท่าไหร่ฮะนี่เท่าไหร่เนี่ย
ท่านนี้ 2,200 ค่ะ
มันโอ้ถูกนะโอ้ถูกยิ่งกว่าของปัจจุบันอีกนะ
เด็กแรกเกิดก็คือเขาจะนอนอยู่ในนี้ดันเขาเดินอยู่ในนี้ได้เลยค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือเก้าอี้ชายหาด เตียงชายหาด
2,200 ค่ะสำหรับคนที่บ้านไม่มีเสานะคะอยากนอนเปญวนอ่ะก็คือสามารถมาสั่งเตียงชายหาดได้นะคะ
ได้เปญวนหลากหลายเลยข้างๆผมนี่เป็น
เปญวนชิงช้าค่ะ
เปชิงช้าข้างบนนั้นเป็นเปญวนอีกเหมือนกัน
นะคะ เป็นเปญวนชิงช้าแต่ลวดลายมังกรนะคะ
ท่านไหนสนใจนะครับชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีอำเภอสองพี่น้องนะจังหวัดสุพรรณบุรีก็เชิญได้หมู่บ้านแม่พระประจักษ์ในเรื่องของเปญวนแต่ตอนนี้ไปดูอย่างปลาหม่ำอยากดูปลาหม่ำ เป็นหนึ่งสินค้าโอท็อปนะฮะของหมู่บ้านแม่พระประจักษ์ปลาหม่ำ
จ้ะ
นะนี่เป็นขวดเลยนะโอ้โหนี่ขวดสนราคาอะไร
ขวดละ100ค่ะส่วนผสมในตัวปลาหม่ำเนี่ยค่ะก็จะมีเกลือเราใส่ปลาไม่ให้มันเน่าด้วยเกลือนะคะแล้วเราก็ใส่ข้าวคั่วเพื่อไม่ให้ปลามันติดกันแล้วเราก็ใส่สับปะรดเพื่อว่าให้มันนิ่มต้องหมักนานเกินกว่า6
ครับ เกลือ
เดือนขึ้นไปถึงจะเอามาใส่กระปุกนี้ได้นะปลาหม่ำคำว่าหม่ำคือคำภาษายวนเป็นการหมักการถนอมอาหารของคนยวนในสมัยก่อนถ้าปลาหม่ำของเราจะแตกต่างกับปลาร้าถ้าปลาร้าจะใช้ปลาร้าทั่วไปปลากระดีปลาอะไรนะคะแต่ปลาหม่ำจะใช้แค่เนื้อปลาช่อนกับปลาชะโดเท่านั้น
โอ้ ให้พี่แก้วเชิญชวนนักท่องเที่ยวถ้าสนใจอยากได้เปญวนไปใช้ที่บ้านไปใช้ที่ร้านกาแฟของท่านนะหรือใช้ตามรีสอร์ทของท่านในราคาส่งเชิญชวนหน่อยครับ
ฝากผลงานเปญวนบ้านแม่พระประจักษ์นะคะของชุมชนยวนนะคะอยู่บ้านแม่พระประจักษ์บ้านเลขที่86หมู่4นะคะแล้วก็เบอร์โทร 0871584808 นะคะหรือ ID Line ก็ 0871584808 Facebook เรือนแก้วสังครักษ์เพจบ้านแม่พระประจักษ์ชุมชนเปญวนบ้านแม่พระประจักษ์ขอฝากผลงานอันนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ลองชิมแล้วก็ลองนอนนะคะว่ามันจะสบายแค่ไหนหรือมันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
มาเที่ยวที่หมู่บ้านแม่ประจักษ์เที่ยวนี้เสร็จปั๊บไปเดินสู่ปลายักษ์ต่อเราปิดเบรกนี้ด้วยวิธีทำเมนูปลาหม่ำพักสักครู่แล้วพบกันในช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยวันนี้ผมจะพาไปอร่อยทั่วไทยที่ไหนในอำเภอสองพี่น้องบอกกันเลยว่าอาหารอร่อยวิวดี ช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง
เป็นกาแฟผสมส้มยูสุครับแล้วก็มีโซดาเป็นแนวคนที่ไม่อยากกินกาแฟใส่นมอย่างเงี้ยเป็นกาแฟดำที่สดชื่นสดชื่นนะ
ช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยหลังจากที่ไปเที่ยวที่หมู่บ้านแม่พระประจักษ์ช่วงนี้ก็ขอหาร้านอาหารที่นั่งทานเหมือนกับอยู่ในบ้านตัวเอง Living Room
สามารถพาแขกที่แบบเราอาจจะมีญาติหรือใครเข้ามา เยี่ยมในบริเวณเนี้ยลูกค้าแถวนี้เขาก็จะสามารถพามาที่นี่ได้
ที่นี่เปิดแล้วกี่ปีฮะ
3 ปีครับ
ผลตอบรับดีไหม
ดีครับลูกค้าก็ยังแวะเวียนมาเรื่อยๆถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นของคนแถวนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นแนว
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวใช่
เรื่องของอาหารนี่เขาบอกว่าทางร้านนี่เป็นเมนูเด็ดๆจานไหนจานอร่อยอันนี้คือเมนูฮะ
สปาเกตตี้ต้มยำมันกุ้งครับ ถ้าเป็นสุพรรณเนี่ยก็กุ้งเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อกุ้งเราสดใหม่แน่นอน
ครับ ส่วนราคาจานเท่าไหร่เนี่ยจานนี้
อันนี้125 บาท
จานไหนจานเด็ดฮะ
คอหมูย่างนี่ก็ได้
อร่อยยังไงฮะ
มันจะเยอะหน่อยไม่แห้งแล้วก็ย่างใหม่ๆทุกจาน ร้านเราเนี่ยเรื่องความเผ็ดเนี่ยเราจะทำออกมาแบบว่า
กลาง
กลางๆทานง่ายไม่เน้นเผ็ดมาก
ๆเมนูนี้ครับ
เป็นพิซซ่าหน้าซอสคาโบนาร่า
ส่วนราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้95 บาท
95 บาททั้งหมด4ชิ้นนะ
ครับ
นี่
แป้งนี่จะเป็นโรตีไข่ข้างบนนี่เป็นไข่ของฟาร์มในพื้นที่นะครับเป็นไข่ออร์แกนิก
นี่เป็นเค้กอะไรฮะ
เค้กมะพร้าวครับ
เค้กมะพร้าวส่วนราคา
ชิ้นละ75 บาทครับ
75 บาท
เป็น homemade ของคนแถวนี้
กาแฟนี่เป็นกาแฟประเภทไหนฮะเนี่ย
เป็นกาแฟผสมส้มยูสุครับแล้วก็มีโซดาเป็นแนวคนที่ไม่อยากกินกาแฟใส่นมอย่างเงี้ยเป็นกาแฟดำที่สดชื่นสดชื่นนะ
ส่วนราคาแก้วเท่าไหร่ครับ
อันนี้65 บาทครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแมสนะฮะอันนี้เป็นสปาเกตตี้ต้มยำคุณโจ้เป็นเจ้าของร้านเลยใช่ไหมขจีคาเฟ่อยู่อำเภอสองพี่น้อง ขอลอง หมูดูก็รู้แล้วว่า อร่อยขนาดไหนส่วนราคาเมนูเท่าไหร่เมนูนี้
อันนี้95 บาท
95 บาท มันใช้ได้เลยล่ะทานไปปุ๊บเนี่ยผมว่าขึ้นอีกหลายโลเลย แต่อร่อย
นี่เป็น
พิซซ่า
พิซซ่าครับ
โรตีป่ะฮะ
ใช่ครับ
มันพิเศษยังไงฮะน้องโจ้
ต่างจากพิซซ่าธรรมดาตรงที่ใช้เป็นแป้งโรตีนะครับ
ทำไมต้องเป็นไข่อยู่ตรงกลางเพราะอะไรฮะ
ได้ครบสารอาหาร
เอาสารอาหาร
ครับ
ร้านของคุณเนี่ยอยู่ส่วนไหนของอำเภอสองพี่น้องฮะ
เลยวัดไผ่ลงวัวมา3แยกไฟแดงครับเลี้ยวขวาครับ
ครับ
สุดทางเลี้ยวซ้ายนิดเดียวเจอเลยเปิด9 โมงเช้า
9 โมงเช้า
ถึง6 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์นะครับ
อยู่ทุกวันจันทร์
ที่นี่ก็ถ้าใครอยากแบบสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับมีทั้งกาแฟอาหารน้ำดื่มผลไม้เพื่อสุขภาพอะไรพวกนี้ครับแถมยังมีต้นไม้ฟอกอากาศขายด้านหน้าด้วย
ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
0955294948
วันนี้ขอบคุณคุณโจ้มากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านไหนชมแล้วอยากจะมาที่ขจีคาเฟ่ลองแวะเวียนมาดูนะอำเภอสองพี่น้อง search ใน Google ก็ได้นะมาไหว้พระวัดไผ่ลงวัวมาเที่ยวที่หมู่บ้านแม่พระประจักษ์นะครับเพื่อมาดูเปญวนปาหนำนะแล้วก็ไปเที่ยวที่สุ่มปายักษ์แล้วก็มาต่อที่ขจีคาเฟ่ได้ในช่วงหน้านะครับโบนัส special track รายการเจ้าสัวพาอิ่มผมจะเสิร์ฟเมนูเด็ดๆโดนๆสู่ทางบ้านนะโดยผ่านจอเทียนช่อง5นะพบกันในช่วงของเจ้าสัวพาอิ่มไปเลยครับ